จิตตั้งใจที่ ร่วมลอยกระทง นะครับถวายกระทง เป็นแม่น้ำคงคานะครับในส่วนการขอขมาแม่น้ำคงคา นะครับสิ่งที่เราได้เคยได้ใช้ นะครับได้อาบชะล้างร่างกายต่างๆนะครับเท่ากับถือโอกาสนี้นะครับในการขอขมานะครับในส่วนแม่น้ำคงคา นะครับลูกหลานจะจับจับได้ดีนะครับลูกหลาน นะครับระมัดระวังนะครับ คณะกรรมการนะครับกระเบิงเบิง นะครับเบิงแง่ใส่กัน
กรุณาอย่าให้ไปหลายนะครับเนาะทยอยลงครับอย่ามันสุดนะครับ
กระทงเฮ็ดน้อยโพดกระทงน่ะเดี๋ยวจะหาร้อยหนึ่ง กระทงเฮ็ดจะได้สามสิบอัน โอ้ย
น้อยผลเนาะ
บอกว่าคันบ่มีเงินซื้อมาเอาเงินน้ำข่อยนี่
เอากันไอ้ไอ้นี่ไอ้ผสมปูนเลยเนาะใส่เนาะ
บ่น่าจะน่าจะมาเอาเงินน้ำพานี่ไปซื้อของมาเฮ็ด
บ่แม่นย่านมันขายบ่หมด
บ่เหมือนก็สิเป็นหยังมาเสียดายมันหยัง
เสียดายแล้วเนาะ
ยังสิบ่คิดว่าบ้านเฮามันคนเป็นร้อย
ครับใจเย็นๆนะครับคอยลอยไป
ว่าแต่เฮ็ดร้อยหนึ่งหวะเฮ็ดสามสิบอันว่าโอ้ย
ลมบ่เป็นใจปานไหนนะครับวันนี้ลมบ่ไปทางทิศใต้นะครับ
สามสิบ
ลอยกับกลับมาเขาฟังหาเจ้าของ นะครับ ถ้าลอยทางทิศใต้นะครับมันจะลอยเข้ามากลางสระนะครับมันจะเป็นภาพที่สวยงามนะครับกระทง นะครับกระจายทั่วหนองสระ ก็ถือว่า บ้านเรายังยังดีนะครับที่มีหนองสระใหญ่ๆนะครับเป็นเอกลักษณ์ของหมู่บ้าน หลายๆหมู่บ้านนะครับเพิ่นกับบ่มีนะครับสระเพิ่นค่อนข้างจะคับแคบ นะครับพี่น้องบ้านหนองตลาดเฮาก็ถือว่า
เบิ่งให้ไปแน่
โชคดีนะครับพ่อแม่เพิ่น
สิไปถ่ายรูปแน่บังทางพระนี่
นะครับได้
โอ้ยเห็นแต่คนอ้วน
อนุรักษ์สระหลวงไว้นะครับเพื่อเป็นเอกลักษณ์ของหมู่บ้านนะครับถ้าจัดงานลอยกระทงก็ถือว่า
นี่คนอ้วน
จะเป็นภาพที่สวยงามนะครับถ้ากระทงลอยเต็มหนองสระนะครับแสงเทียน นะครับก็จะส่องสว่าง
วิวบ่งามเลยตรงนี้ไปทางที่อ่อน
นะครับไปทั่วน้ำนะครับที่เป็นภาพที่สวยงามนะครับก็ ก็ถือว่าเป็นการดีนะครับสำหรับพี่น้องชาวบ้านหนองตลาดของเรามีหนองสระนะครับ ถือว่าจัดกิจกรรมต่างๆนะครับในวันลอยกระทงก็ถือว่าดีนะครับบ้านอื่น ก็เห็นสระเพิ่นแคบๆนะครับ นะครับถือว่าเฮา มีสระที่เป็นเอกลักษณ์นะครับค่อนข้างกว้าง ครับบิดบิดน้ำนะครับส่งกระทงนะครับให้มันลอยไป นะครับก็ทยอยกันเข้าไปนะครับท่านใดที่ยังไม่ทันได้ลอย นะครับถือว่าปีนี้ นะครับลูกหลานเฮากะลายนะครับมารวม นะครับประเพณี นะครับวันลอยกระทงแต่ละปีนะครับ การสิพยายามคงไว้นะครับสิให้มีทุกปีนะครับก็คอยปรับเปลี่ยนกันไปนะครับให้ มันดีขึ้นนะครับตรงใดที่พี่น้องว่าควรจะปรับปรุงควรจะ แก้ไขนะครับทางผู้นำก็จะนำมาในตรงนี้นะครับเป็นการ แต่เหตุให้ในชุมชนเรามัน นะครับมีความสามัคคีในชุมชนนะครับเป็นกิจกรรมร่วมนะครับ ทุกครัวเรือนนะครับได้มาร่วมกันนะครับในการ นะครับทำบุญประเพณีวันลอยกระทงนะครับซึ่ง ปีหนึ่งจะมีเท่านั้นนะครับ ใส่เงินแบ่ง ก็ได้ <laughs> ก็ได้นาฏกรรมแต่ก่อนก็จะใส่เงินนะครับใส่เหรียญลงไปในกระทงนะครับ นะครับ แต่ว่า ก็ไม่อยากให้ลงเอานะครับน้ำมันลึกนะครับอันตรายนะครับ ผู้ใดมีครูนะครับก็อธิษฐานร่วมนะครับลอยน้ำกัน <laughs> ผู้ใดว่ามีครูก็อธิษฐานเอานะครับเออขอให้พ่อเนี่ยครูเร็วๆเด้อ จะเขียนเจเท่น <laughs> ครับ เพิ่นก็บอกให้ผู้ใหญ่หาให้อยู่จักสิหาให้ผู้จังใดให้เพิ่น นะครับแต่ว่ากันไปนะครับเนาะเพื่อความสนุกสนาน
เมื่อท่านจุดธูปเทียนแล้ว
นะครับอธิษฐานเอานะครับให้มันสิได้จังใดก็อธิษฐานเอา
ให้ตั้งสมาธิ ระลึกถึงคุณพระศรีรัตนตรัย อันมีคุณพระพุทธ คุณพระธรรม และคุณพระสงฆ์ จากนั้น ให้กล่าวคำนอบน้อมพระพุทธเจ้า
กระทงกระทงหมดหมดยังครับกรรมการ ผู้ใดถือไว้ก็ ขายต่อบ่ <laughs> กระทงหมดแล้วครับก็